สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยอนิเมะช่องอ้วนน้อยซอยสองนะคะ อนิเมะที่จะนำมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Beauty Water ซึ่งสร้างขึ้นในปี สองพันยี่สิบ จากมังงะเกาหลีผลงานของอีฮันบิน ไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ วิดีโอสำหรับช่วยให้ใบหน้าของคนเราเปลี่ยนไปกำลังถูกเปิดอยู่ โดยในนั้นกำลังสอนวิธีการทำ นั่นคือการเทสาร Beauty Water ลงในน้ำเปล่า ในปริมาณที่เหมาะสม จากนั้นให้นำหน้าลงแช่เป็นเวลา ยี่สิบ นาที พอครบเวลาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทันที แต่ผลลัพธ์ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าที่ควร ดังนั้นจะต้องทำบางอย่างต่อ ยาเอจิเป็นคนที่อ้วนและขี้เหร่มาก เธอหวังมาตลอดว่าอยากถูกรักแค่สักครั้งในชีวิตและเช้าวันนี้เธอก็ออกไปทำงานตามปกติ โดยอาชีพของเธอคือช่างแต่งหน้าประจำตัวของมิริ ดาราสาวสวยชื่อดังที่ได้รับความนิยมไปทั่ว นอกจากเธอแล้วยังมีเพื่อนร่วมทีมอีกสองคน คือคิมผู้จัดการ และไอโกะสไตลิสต์ และในตอนนี้เธอกำลังปรึกษาทั้งสองคน ถึงวิธีที่จะทำให้ตัวเองสวยขึ้น ในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นั้น มิริก็เข้ามาในห้องด้วยความหงุดหงิด พอคิมเห็นแบบนั้นก็เข้าไปพูดคุยกับเธอเพื่อให้เธอใจเย็นลง แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผล ไอโกะจึงเข้าไปถามเธอว่าต้องการใส่ชุดไหนสำหรับงานในวันนี้ แต่กลับถูกเธอด่าว่าทำงานกินเงินเดือนเฉยๆ เพราะเป็นถึงสไตลิสต์แต่กลับมาถามความเห็นของเธอ ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็หันไปเห็นยาเอจิที่นั่งอยู่เงียบๆ แล้วต่อว่าเธอที่ไม่ยอมใส่หน้ากากปกปิดหน้าแย่ๆของเธอ และคำพูดดูถูกอีกสารพัดที่พ่นออกมา ในตอนนั้นเอง จีฮุนก็เข้ามาในห้องพอคิมเห็นแบบนั้นก็เข้าไปทักทาย เพราะเขาเป็นคนพามาเอง มิริเห็นว่าจีฮุนหน้าตาดีจึงถามว่าเขาเป็นใคร คิมจึงแนะนำตัวให้โดยบอกว่าเขาอยากเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดของเธอ แม้จะเป็นแบบนั้นแต่เธอก็บอกว่าเขาไม่ได้หน้าตาดีอะไรเป็นพิเศษ แต่ก็จะรับไว้เพื่อปั้นไปเป็นดาวดวงต่อไป ได้ยินแบบนั้นเขาก็ดีใจมาก จึงกล่าวขอบคุณเธอไป และไม่ลืมหันไปฝากตัวกับคนอื่นที่เหลือ ซึ่งในตอนที่เขาเห็นยาเอจิเขาก็มองหน้าเธอนิ่งก่อนจะชมว่าสีตาของเธอสวยมาก และในตอนนั้นเองมิริก็เขวี้ยงของใส่เธอด้วยความไม่พอใจ แล้วด่าว่าเธอต่างๆนานา จนเธอแทบทนไม่ไหว แต่ก็ได้แต่กัดฟันแน่น สุดท้ายก็ถูกไล่ออกจากห้องไป ยาเอจินั่งร้องไห้อยู่ข้างนอกก่อนที่จีฮุนจะยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ เธอรับมันมาเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนจะถามว่าทำไมไม่ไปเตรียมตัว เขาจึงบอกว่าอยากแต่งหน้าตรงนี้มากกว่าซึ่งหลังจากนั้นเธอก็แต่งหน้าให้เขา ระหว่างนั้นเขาก็ถามเธอว่าทำงานมานานหรือยัง ซึ่งเธอก็เล่าว่าเริ่มทำหลังจากที่เลิกเต้นบัลเล่ต์และที่ต้องเลิกเต้นเพราะเธอเจอกำแพงบางอย่างที่คนแบบเขามองไม่เห็น ยังไม่ทันได้ถามอะไรเพิ่ม คิมก็วิ่งเข้ามาเรียกเพราะถึงเวลาแล้ว จีฮุนและมิอุริเข้าซ้อมบทการถ่ายทำด้วยกัน ระหว่างนั้นยาเอจิก็มองเขาตลอดเวลา เพราะคิดถึงคำพูดก่อนหน้านี้ จนทำให้ไอโกะเอ่ยแซวและจ้องดวงตาของเธอก่อนจะเห็นว่ามันจริงอย่างที่เขาพูด และในตอนนั้นเอง ผู้กำกับก็เดินเข้ามาหาพวกเธอ พร้อมกับบอกว่าต้องการให้เธอเข้าฉากให้ เพราะนักแสดงที่นัดไว้ไม่มา จากนั้นเขาก็พายาเอจิไปยืนที่โต๊ะอาหาร และหน้าที่ของเธอคือการกินเท่านั้น เมื่อการถ่ายทำจบลง เธอก็เตรียมเก็บของกลับบ้าน ระหว่างนั้นเธอก็เห็นจีฮุนและมิริขับรถออกไปด้วยกัน นั่นทำให้เธอไม่พอใจแล้ว ก่อนจะรีบเก็บของแล้วเดินทางกลับบ้าน เธอแวะร้านสะดวกซื้อระหว่างทาง และเพราะซื้อของมากเกินไป จึงทำเป็นโทรหาเพื่อนว่าซื้อของครบสำหรับทุกคนแล้ว แต่กลับมีเสียงข้อความดังขึ้นก่อน เธอจึงต้องรีบจ่ายเงินและวิ่งออกจากร้านไปด้วยความอาย และพอรีบเกินไปเธอจึงล้มลง ทำให้อาหารที่ซื้อมาหล่นลงบนพื้นต่อหน้ารปภ ซึ่งเขาได้พูดกับเธอว่าควรจะหยุดกินเยอะๆได้แล้ว จะได้ไม่อ้วน เธอรีบเก็บของแล้วขึ้นไปบนห้องโดยไม่สนใจเสียงของแม่ที่ตะโกนบอกให้เธอเปิดประตูเลยแม้แต่น้อย จากนั้นเธอก็หยิบอาหารขึ้นมากิน โดยไล่อ่านข่าวของมิริไปด้วย ในนั้นเต็มไปด้วยคำชื่นชมและคำพูดไม่ดีต่างๆ ซึ่งเธอเห็นด้วยกับมัน แถมยังแสดงความคิดเห็นเชิงลบลงไปด้วย และในตอนนั้นเองก็มีข่าวแนะนำเกี่ยวกับภาพที่แย่ที่สุดในวันนี้ เธอจึงกดเข้าไปดู และภาพที่โชว์ขึ้นมา มันเป็นภาพของเธอในตอนที่กินอาหารเพื่อถ่ายทำในวันนี้ หลายวันต่อมายาเอจิยังคงขังตัวเองอยู่ในห้อง โดยที่มีนักข่าวหลายสำนักมาหาที่บ้าน แต่พ่อและแม่ของเธอก็ปฏิเสธที่จะให้พบ นอกจากนี้พ่อและแม่ของเธอก็ขอให้เธอออกจากห้อง แต่มันก็ไม่ได้ผล เธอเอาแต่อยู่ในห้องและอ่านข่าวต่างๆเท่านั้น และในตอนนั้นเอง เธอก็เห็นสัมภาษณ์ของมิอุริที่บอกว่าจีฮุนลาออกจากเอเจนซี่ไปแล้ว นั่นทำให้เธอตกใจมาก เพราะเขาบอกเองว่าอยากเป็นดารา ระหว่างนั้นเสียงข้อความจากโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เธอจึงหยิบขึ้นมาดู และเห็นว่าเป็นข้อความจากใครบางคนที่บอกว่าจะส่งของมาให้ เป็นของที่จะทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป เธอไม่ได้สนใจมันมากนัก และทิ้งมันไว้ก่อนจะนอนหลับไป ในคืนนั้นเธอฝันเห็นตัวเองในวัยเด็กกำลังเต้นบัลเล่ต์อยู่ แต่คนดูในขณะนั้นคือเธอที่กำลังกินอาหารจำนวนมากอยู่เต็มไปหมด สุดท้ายเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่แม่ของเธอตะโกนบอกว่ามีของมาส่งพอดี ยาเอจิได้รับของมาแล้วและเห็นว่ามีขวดบางอย่างให้สองขวด พร้อมกับมีดผ่าตัด โดยในนั้นมีลิงก์คลิปวิดีโออยู่ด้วย เธอจึงเปิดดูมันและเห็นว่าเป็นคลิปที่สอนใช้สาร Beauty Water ซึ่งพอแช่ได้เวลาก็จะตัดผิวหน้าออก แล้วใช้เนื้อเยื่อที่เหลือตกแต่งใบหน้าให้เป็นไปตามที่ต้องการ พอเห็นแบบนั้นเธอก็ลงมือทำด้วยตัวเองทันที ในขณะเดียวกันนั้นพ่อและแม่ของเธอที่อยู่ข้างนอกก็กำลังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเธอที่เอาแต่ขังตัวเองอยู่ในห้อง และไม่นานจากนั้นเธอก็เปิดประตูออกมาด้วยใบหน้าใหม่ที่ดูสวยกว่าตอนแรกมากจนทั้งสองตกใจ ซึ่งเธอก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากนัก นอกจากยืนยันว่ามันคือตัวเธอจริงๆ จากนั้นเธอก็ออกจากบ้านไปหาเจ้าของ Beauty Water ที่ได้มา ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่อยู่ในคลิปวิดีโอ และมีชื่อว่ายูริ เมื่อไปถึงเธอก็เห็นว่ายูริเปลี่ยนไปทั้งตัวอย่างน่าเหลือเชื่อ และยูริก็ได้บอกว่าต้องการให้เธอมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ เพราะเห็นว่าเธอเหมาะสมที่สุด ที่สำคัญมันจะเปลี่ยนเธอไปตลอดกาล ได้ยินแบบนั้นเธอก็ถามกลับไปว่าถ้าเธอยอมเป็นพรีเซนเตอร์ให้ เธอจะได้ใช้มันฟรีไหม ซึ่งยูริก็บอกว่าเธอจะได้รับส่วนลดเป็นพิเศษ ซึ่งราคาของมันอยู่ที่ สองแสน บาท แต่จะเป็น สองแสน บาทที่เปลี่ยนเธอไปตลอดชีวิต หลังจากนั้นยาเอจิก็กลับไปที่บ้านและขอเงินจากพ่อแม่ แต่ทั้งสองก็บอกว่าไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นสำหรับเธอ เมื่อไม่ได้ดั่งใจ เธอจึงใช้มีดจ่อคอตัวเอง และบอกว่าจะฆ่าตัวตาย ซึ่งพอทำแบบนั้น คนเป็นพ่อแม่ก็ยอมไม่ได้ และพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมา ในเย็นของวันนั้น ยาเอจิกลับไปหายูริอีกครั้ง พร้อมกับเงิน สองแสน ซึ่งยูริก็ได้เธอแช่ตัวในอ่างน้ำเป็นเวลา สามสิบ นาที ก่อนจะเริ่มทำการผ่าตัดตกแต่ง แม่ของยาเอจิกลับมาที่บ้านและเห็นว่าเสื้อผ้ากระจัดกระจายไปทั่ว เมื่อเดินไปเรื่อยๆก็เห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในบ้านด้วยความตกใจจึงร้องถามไปว่าเธอเป็นใคร ผู้หญิงคนนั้นหันกลับมาพร้อมกับบอกว่าเธอคือยาเอจิ จากนั้นก็พิสูจน์ว่าเธอคือยาเอจิตัวจริง จนถึงช่วงบ่าย เธอก็บอกพ่อกับแม่ว่าต้องการเงินอีก ห้าหมื่น สำหรับซื้อเสื้อผ้าใหม่ทั้งหมด ในตอนแรกทั้งสองจะไม่ยอม แต่ก็ถูกเธอขู่จนให้บัตรเครดิตไป ยาเอจิกดลิฟต์เพื่อลงไปข้างล่าง แต่ระหว่างทางก็เจอกับรปภคนเดิม แต่ท่าทีกลับต่างออกไป เขาทักเธออย่างสุภาพ และแนะนำตัวให้เธอรู้ แต่เธอก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรมากนัก ก่อนจะเดินออกจากลิฟต์ไป พอออกไปข้างนอกเธอก็สังเกตเห็นว่าผู้คนที่เดินไปมาหันมามองเธอเป็นตาเดียว ในตอนแรกเธอประหม่าเพราะไม่รู้ว่ามองทำไม แต่พอนึกได้ว่าเธอเปลี่ยนไปเป็นคนสวยแล้ว ยาเอจิไปถึงห้างสรรพสินค้า และได้ซื้อเสื้อผ้ารองเท้าและของจำเป็นอื่นๆ ที่เธอเห็นว่าต้องมีโดยใช้บัตรของพ่อ เมื่อได้ของที่พอใจเธอก็กลับไปที่บ้านและถูกพ่อแม่ต่อว่าที่ใช้เงินไปเกือบห้าหมื่นในวันเดียว แต่เธอกลับบอกว่านั่นมันคือการลงทุน และยืนยันว่าจะเอาเงินพวกนั้นกลับมาให้มากกว่าเดิมหลายเท่า และยังบอกอีกว่าต่อไปนี้จะไม่มียาเอจิแล้ว จะมีแค่ยอนเฮเท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้ไปเดทกับผู้ชายมากหน้าหลายตา เพื่อค้นหาคนที่เหมาะสมกับตัวเอง หรือคนที่เธอเห็นว่ามีผลประโยชน์ แต่ผ่านไปหลายคนก็ไม่เห็นว่าจะมีใครเข้าตาจนกระทั่งได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่บอกว่า จะพาเธอไปงานปาร์ตี้ริมสระอันโด่งดัง เธอจึงตกลงไปกับเขาด้วย เมื่อถึงวันงานผู้ชายคนนั้นได้แต่ยืนรออยู่ในงาน เพราะไม่เห็นว่ายอนเฮจะมาสักที จนเพื่อนของเขาบอกว่าเธอคงไม่มาแล้ว แต่ในตอนนั้นเองเธอก็เดินเข้ามาในงานด้วยรูปร่างและหน้าตาที่โดดเด่น จนคนอื่นต้องหันมามอง เธอได้นั่งดื่มกับกลุ่มเพื่อนของชายคนนั้นอยู่นาน จนกระทั่งหันไปเห็นมิริที่ยืนอยู่อีกฝั่งของสระ ในตอนแรกเธอพยายามหลบ เพราะกลัวมิริเห็น แต่พอนึกได้ว่าเธอเปลี่ยนไปแล้ว จึงลุกออกจากโต๊ะ ผู้ชายคนนั้นเห็นท่าทีของเธอตั้งแต่ต้น จึงห้ามเอาไว้ พอเธอถามว่าทำไม เขาจึงลากเธอออกไปที่เงียบๆ ก่อนจะบอกว่าฝั่งนั้นมีไว้สำหรับ วี วี ไอ พี เท่านั้น คนธรรมดาไม่สามารถเข้าไปได้ ซึ่งถ้าเธอเข้าไปอาจต้องอับอายทั้งที่มีใบหน้าสวยก็ได้ พอได้ยินแบบนั้นเธอก็เดินออกไปทันที แต่พอเปิดประตูออกไปได้ไม่ทันไร คิมก็ตามเธอออกมา จากนั้นก็ยื่นนามบัตรให้เธอ เพื่อชวนเธอเข้าสังกัด โดยบอกว่าสามารถเปลี่ยนเธอให้เป็นดาราดัง เหมือนกับที่เปลี่ยนมิริได้ เธอยืนมองหน้าเขานิ่ง และไม่ได้พูดอะไรออกมา จนกระทั่งเขาถามว่าเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า เธอจึงหยิบนามบัตรไป พร้อมกับบอกว่าจะคิดเรื่องนี้ดูหลังจากกลับถึงบ้านแล้ว ยอนเฮกลับไปถึงบ้านและได้เห็นว่ายาเอจิกำลังนั่งกินข้าวอยู่บนโต๊ะด้วยความอร็ดอร่อย ซึ่งพอเห็นแบบนั้น เธอก็สติแตกคว่ำโต๊ะทิ้งทันที และมันทำให้เธอได้สติกลับมาอีกครั้ง เธอจ้องนามบัตรของคิมนิ่งก่อน และจับไขมันตรงหน้าท้องของเธอ และสุดท้ายก็ได้ตัดสินใจว่าจะไปเป็นดาราที่โด่งดังที่สุด เธอเดินไปเข้าห้องน้ำพร้อมกับ Beauty Water ซึ่งพอแม่เห็นก็บอกว่าเธอควรออกกำลังกายเพื่อลดไขมันแทนการใช้ Beauty Water แต่เธอก็บอกว่าเธอจะใช้มันแค่ครั้งนี้เท่านั้น เพราะหลังจากที่เข้าสังกัดได้ ผู้จัดการก็จะดูแลเธอเอง พอได้ยินแบบนั้นแม่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากปล่อยเธอไปเท่านั้น ยอนเฮตั้งนาฬิกาไว้ สามสิบ นาทีตามที่ระบุไว้ในขวด จากนั้นก็ลงไปแช่ตัวในอ่าง แล้วเผลอหลับไป ในระหว่างนั้นเธอก็ฝันว่าตัวเองในวัยเด็กกำลังเต้นบัลเล่ต์อยู่บนเวที แต่กลับเผลอสะดุดล้มกลางเวที ในตอนที่เธอกำลังขาดความมั่นใจอยู่นั้น ผู้ชมที่อยู่ในฮอลล์ต่างก็ลุกขึ้นปรบมือให้เธอ จนมันทำให้ความมั่นใจกลับมา และเต้นจบอย่างสวยงามในที่สุด นาฬิกาบอกเวลาเหลืออีก สี่ นาที แต่แบตโทรศัพท์กลับหมดก่อน ไม่มีใครรู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน กว่ายอนเฮจะตื่นขึ้นมาเพราะเห็นว่าตัวเองเผลอหลับไปก็รีบลุกขึ้นจากอ่างเพื่อไปดูเวลาแต่ทันทีที่ลุกขึ้นร่างกายของเธอก็อ่อนปวกเปียกไปหมดเพราะกล้ามเนื้อของเธอกำลังละลายและนั่นทำให้เธอล้มลงไปในอ่างอีกครั้งและดูเหมือนว่าจะช่วยเหลืออะไรตัวเองไม่ได้เลยจึงได้แต่ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากแม่ที่อยู่ข้างนอกซึ่งพอแม่เข้ามาเห็นสภาพของเธอก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกแม่ของยอนเฮพยายามปลุกให้เธอตื่นขึ้นมาแต่มันก็ไม่ได้ผลจนพ่อของเธอกลับมาเห็นและบอกให้ส่งโรงพยาบาลแต่แม่ก็บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าจะอธิบายอะไรให้หมอฟังดีหลังจากใช้ความคิดอยู่สักพักเธอก็นึกขึ้นได้ว่ายอนเฮบอกไว้ว่าสามารถใช้เนื้อเยื่อในการทำให้กลับเป็นเหมือนเดิมได้แต่เนื้อเยื่อของยอนเฮตอนนี้มีน้อยเกินไปแถม Beauty Water ก็หมดไปแล้วแต่พอหันไปเห็นน้ำในอ่างก็บอกว่ามันยังพอใช้ได้จากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันปั้นยอนเฮขึ้นมาใหม่แม่ของยอนเฮดูแลเธอไม่ห่างเพื่อรอให้เธอกลับมาซึ่งในตอนนั้นทั้งแม่และพ่อของเธอต่างก็ซูบผอมลงไปมากและไม่นานนักเธอก็ตื่นขึ้นมาแต่พอเห็นรูปร่างที่ผิดแปลกไปของตัวเองก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของเธอแม่จึงบอกว่าเนื้อเยื่อของเธอละลายไปมากจึงใช้เนื้อเยื่อของพ่อและแม่ปั้นขึ้นมาใหม่แต่มันก็ยังไม่พออยู่ดีพอได้ยินแบบนั้นเธอก็ลุกขึ้นไปที่กระจกและได้เห็นว่าใบหน้าของตัวเองในตอนนี้แย่ถึงขนาดที่เรียกว่าน่าเกลียดได้เลยตกเย็นเธอแอบย่องออกจากห้องและไปหายูริที่บ้านจากนั้นก็ขอร้องให้ยูริช่วยทำให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิมยูริจึงถามหาเงินจากเธอซึ่งเธอก็ยื่นให้แต่มันก็ไม่พอเห็นแบบนั้นยูริก็ไล่เธอกลับแต่เธอก็ได้คุกเข่าขอร้องอยู่แบบนั้นยูริจึงยื่นเท้าให้เธอแล้วบอกให้เลียมันซึ่งเธอก็ทำเพราะต้องการสวยเหมือนเดิมหลังจากนั้นยูริก็ทำการรักษาให้โดยใช้เนื้อเยื่อที่มีอยู่ในการรักษาไม่นานก็ทำสำเร็จและยื่นกระจกให้เธอซึ่งพอเห็นใบหน้าเธอก็พอใจแต่พอเห็นช่วงตัวเธอก็ถามว่าทำไมถึงไม่รักษาตัวของเธอด้วยยูริจึงบอกว่าช่วยซ่อมแซมมือของเธอให้แล้วและนี่คือการรักษาเท่าที่เงินของเธอมีได้ยินแบบนั้นเธอก็โวยวายเพราะตอนแรกตกลงกันว่าจะรักษาก่อนค่อยจ่ายเงินทีหลังแต่ยูริกลับบอกว่าไม่ได้ตกลงด้วยตั้งแต่แรกแล้วไล่เธอกลับบ้านไป แต่เธอก็คุกเข่าขอร้องอีกครั้งเนื้อเยื่อดีๆมันหายากจะให้รักษาฟรีไม่ได้พอได้ยินแบบนั้นเธอก็ถามว่า ถ้าเธอมีเนื้อเยื่อก็สามารถรักษาฟรีได้ใช่ไหมยูริถึงกับหัวเราะออกมาเมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วถามกลับว่าจะไปเอามาจากที่ไหนจะไปฆ่าคนหรือยังไงเพราะมีแค่คนบ้าเท่านั้นที่ยอมทำหรือพูดง่ายๆก็คือหมูอ้วนไม่เคยพอใจอะไรเลยเมื่อยอนเฮได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่พอใจมากที่ยูริเรียกเธอว่าหมูจึงพุ่งเข้าไปทำร้ายยูริจากทางด้านหลังทั้งสองต่อสู้กันอยู่สักพักโดยผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบแต่สุดท้ายยอนเฮก็ขึ้นคร่อมยูริเอาไว้ได้แล้วบีบคอเธอจนตาย พ่อแม่ของยอนเฮนั่งกินอาหารขยะอยู่ ในขณะที่ฟังข่าวการหายตัวไปของหญิงสาวหลายราย และทางตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ ในตอนนั้นเองก็มีสายโทรศัพท์เข้ามา เธอบอกแม่ว่ายูริจะทำการรักษาให้เธอฟรีโดยไม่ใช้เงินสักบาท ดังนั้นขอให้พ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วง และเธอจะกลับไปหาเมื่อรักษาเสร็จ หลังจากนั้นยอนเฮก็ได้ติดต่อหาคิม และเธอก็ได้กลายเป็นพรีเซนเตอร์ของอาหารเสริมควบคุมน้ำหนักตัวเดียวกับที่มิริได้ทำ ซึ่งมันได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเมื่อไลฟ์สดเสร็จ เธอก็ได้ถามคิมว่ามิริหายไปไหน ซึ่งเขาก็บอกว่ามิริคิดว่าตัวเองเก่งจึงขอออกไป แต่เขาคิดว่าเธอน่าจะมีปัญหากับผู้ใหญ่จึงออกจากวงการไป แต่ยังคงอัปเดตรูปลงโซเชียลอยู่ ซึ่งในทางกลับกันเขาก็คิดว่ายอนเฮเองก็ควรจะเข้าหาผู้ใหญ่ไว้บ้าง ว่าแล้วก็จับไปที่ขาของเธอ แต่เธอก็สะบัดออกแล้วขอตัวกลับ เธอแวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ โดยมีพนักงานแอบถ่ายรูปอยู่ตลอด แต่ก่อนจะออกจากร้านเธอก็จับได้ก่อน จึงโยนโทรศัพท์ลงพื้นและออกจากร้านไป ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาจนทำให้ชนกัน ซึ่งเธอได้เห็นว่าผู้ชายคนนั้นคือจีฮุน เธอออกจากร้านไปและแอบตามเขาไป จนเห็นว่าเขาไปที่ฟิตเนสแห่งหนึ่ง เมื่อได้ข้อมูลเธอก็เดินกลับบ้าน แต่ในระหว่างทางเธอได้ยินเสียงถามว่ามีคนรักแล้วหรือยัง จึงหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นมีอะไร จึงหันกลับแล้วก็ต้องตกใจเพราะรปภ.ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเธอ เธอจึงเดินออกไปด้วยความไม่พอใจ วันต่อมายอนเฮไปที่ฟิตเนส เพื่อรอเจอจีฮุน ซึ่งมันได้ผลเพราะเขามาที่นี่จริงๆ เธอเข้าไปทักเขาโดยบอกว่ารู้จักเขามาก่อนตอนที่เป็นเด็กฝึก แถมเขายังบอกว่าเธอตาสวยอีกด้วย ถึงจะบอกไปแบบนั้นแต่เขาก็บอกว่าจำไม่ได้ และเพื่อเป็นการขอโทษจึงชวนเธอไปทานอาหารเย็น ระหว่างนั้นเธอก็ได้ถามเขาว่าทำไมถึงออกจากวงการ เขาจึงเล่าให้ฟังว่าเขาได้เห็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันระหว่างมิริและคิมเข้า จึงคิดว่ามันคงไม่เหมาะกับเขานัก จึงเลือกที่จะเดินออกมา ซึ่งเขาอยากให้เธอระวังคิมเอาไว้ให้มากด้วย ซึ่งเธอก็ถามอีกว่ามิริอยู่ที่ไหน เขาจึงได้แต่บอกว่าไม่รู้ เมื่อจบมื้ออาหาร เขาก็กลับมาส่งเธอที่เดิม และก่อนที่เธอจะเดินออกไป เธอก็หันกลับไปถามเขาว่าเขาโสดอยู่หรือเปล่า ซึ่งเขาก็ได้แต่ยิ้มให้เธอเพื่อเป็นคำตอบ สามเดือนต่อมายอนเฮได้ส่งข้อความหาจีฮุนเพื่อขอบคุณสำหรับรองเท้าที่เขาซื้อให้ ซึ่งเขาก็บอกว่าอยากเห็นเธอใส่มาเจอกันในเย็นวันนี้ และยังบอกอีกว่ามีเซอร์ไพรส์ที่มากกว่านี้ให้เธอ ซึ่งไม่นานจากนั้นไอโกะก็เข้ามาบอกว่าถึงเวลาออกรายการแล้ว เธอจึงบอกลาเขาก่อนจะไปนั่งที่หน้ากระจกเพื่อเตรียมตัว และในตอนนั้นเองไฟในห้องก็ติดติดดับดับๆจนเธอเริ่มกังวล จากนั้นใบหน้าของเธอก็ค่อยๆละลายออกจนเห็นเนื้อข้างใน เธอตกใจมากจนร้องออกมา เมื่อถึงเวลาออกรายการ ไอโกะก็เข้ามาเรียกอีกครั้ง แต่กลับพบเพียงของที่กระจายไปทั่วห้อง ส่วนยอนเฮได้หายไปแล้ว พ่อแม่ของยอนเฮกลับมาถึงบ้าน และเห็นว่าเธอกำลังเท Beauty Water ใส่อ่าง จึงเข้าไปถามว่ากำลังทำอะไร เธอเห็นแบบนั้นก็ขอเนื้อเยื่อจากพ่อแม่ เพราะใบหน้าของเธอกำลังละลาย แถมยังมีนัดสำคัญอีก แม่ของเธอร้องไห้ออกมา หลังจากนั้นโดยไม่พูดอะไร มีเพียงพ่อของเธอเท่านั้นที่บอกว่าใบหน้าของเธอยังสวยอยู่ ได้ยินแบบนั้นเธอจึงวิ่งไปที่กระจก และเห็นว่ามันจริงอย่างที่พ่อเธอบอก จีฮุนยืนรออยู่นานกว่ายอนเฮจะมา ซึ่งพอมาถึงเธอก็ขอโทษเขาเป็นการใหญ่ พร้อมให้เหตุผลว่าถ่ายงานเลิกช้ากว่าปกติ แต่เขาก็ยังมีท่าทีโมโหจนเธอเริ่มกังวล สุดท้ายเขาก็เฉลยว่าแค่ล้อเธอเล่นเท่านั้น จากนั้นพวกเขาก็เดินขึ้นไปบนเนินเขา ซึ่งเธอได้ถามเขาว่าเธอเป็นอะไรสำหรับเขากันแน่ เพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยพาเธอไปเจอเพื่อนหรือน้องสาวเลย ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เธอต้องการสื่อ แต่เพราะเขารู้สึกว่าเธอมีบางเรื่องปิดบังเขาอยู่ จึงไม่กล้าตัดสินใจ พอได้ยินแบบนั้นเธอก็ร้องไห้ออกมา พร้อมกับบอกว่าไม่กล้าบอกความลับให้เขารู้ เพราะกลัวว่าจะทิ้งเธอไป และในตอนนั้นเองแสงไฟก็ค่อยๆติดจนกลายเป็นภาพที่สวยงาม พร้อมกับที่เขาบอกว่าหากเธอไม่พร้อมเล่าเขาก็จะไม่บังคับ และเพื่อให้เธอมั่นใจว่าเขาจะไม่ทิ้งเธอถ้ารู้ความจริง เขาจึงขอเธอแต่งงานก่อน ว่าแล้วก็สวมแหวนให้เธอทันที แน่นอนว่าเธอดีใจมากที่เห็นแบบนั้น หลังจากนั้นเขาก็ชวนเธอไปที่บ้าน และบอกว่าจะทำขนมอร่อยๆให้กิน เมื่อไปถึงบ้านของจีฮุน ยอนเฮก็เดินไปทั่วห้อง และเห็นรูปถ่ายใบหนึ่งที่เป็นรูปครอบครัวของเขา ในนั้นมีพ่อ แม่ พี่สาว และน้องสาวของเขา ซึ่งเขาบอกว่าตอนนั้นเขาไปเรียนอยู่ที่เมืองนอก แน่นอนว่าเธอเชื่อ แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมน้องสาวของเขาถึงมีใบหน้าที่แตกต่างจากคนอื่น แต่เธอก็ไม่ได้ถามอะไรออกไป เพราะเขาบอกว่าแม้น้องสาวของเขาจะไม่สวย แต่ก็ฉลาดมาก จากนั้นก็บอกให้เธอเดินดูรอบๆได้ ส่วนเขาจะไปทำขนม ซึ่งในตอนนั้นเอง เธอก็เข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่เปิดประตูทิ้งไว้ ทั้งห้องเต็มไปด้วยหนังสือ ซึ่งเธอไม่แปลกใจเลย ที่เขาเก่งขนาดนี้ พอหันไปอีกทางก็เห็นว่ามีกล่องบางอย่างวางอยู่บนโต๊ะ เธอคิดว่าเขาให้เป็นของขวัญ จึงเปิดดูก่อนจะเห็นว่ามันคือ Beauty Water ซึ่งเธอตกใจมากที่เห็นมันที่นี่ เธอออกจากห้องพร้อมกับเห็นว่าจีฮุนทำขนมเสร็จพอดี จึงจำใจไปนั่งที่โต๊ะ แต่เธอกลับไม่แตะเค้กที่เขาทำเลย แม้เขาจะป้อนเธอก็ตาม โดยอ้างว่าอยากเข้าห้องน้ำ ซึ่งเขาก็บอกทางเธอไป แต่เธอกลับไปที่ประตูทางออกและพยายามเปิดมัน แต่ก็เปิดไม่ได้ ซึ่งเขามาเห็นพอดีจึงบอกทางไปห้องน้ำให้เธอใหม่ เมื่อไปถึง เธอก็เห็นว่ามีคราบเลือดอยู่รอบๆอ่าง แถมยังมีขวด Beauty Water ทิ้งไว้หลายขวด จึงพยายามคิดหาทางออก โดยไม่ทันสังเกตว่าเขาเข้ามาในห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว ซึ่งพอเธอสังเกตเห็นก็เป็นตอนที่เขาหยิบเข็มฉีดยาออกมาแล้ว แต่ในตอนที่เขากำลังจะฉีดมันให้กับเธอ เธอก็สามารถขวางเอาไว้ได้สำเร็จด้วยการกัดเข้าที่มือของเขา จากนั้นก็หนีออกจากห้องน้ำไป แต่ก็ทำได้เพียงแค่ซ่อนตัวเท่านั้น และในตอนนั้นเองเขาก็เดินตามมาพร้อมกับค้อน แล้วบอกว่าน้องสาวของเขาเป็นคนที่เก่งมาก แต่ก็ไม่เคยได้รับความชื่นชม เพราะมีหน้าตาน่าเกลียด ผิดกับพี่สาวของเขาที่มีความสวย จนไม่เคยได้รับคำพูดแย่ๆเลย ไม่ว่าจะทำผิดแค่ไหนก็ตาม ในขณะเดียวกัน เธอก็หยิบแจกันออกมาเพื่อใช้ป้องกันตัว แต่เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเธอซ่อนอยู่ที่ไหน เธอจึงสามารถหลบมันได้ทัน แต่ก่อนจะได้ทำอะไรไปมากกว่านั้น ประตูทางออกก็เปิดออกไปได้ ซึ่งในตอนนั้นสิ่งที่เธอเห็นคือตัวเองในวัยเด็กที่กำลังร้องไห้ เพราะได้ที่สองในการแข่งบัลเล่ต์ ทั้งๆที่ควรจะได้ที่หนึ่ง ซึ่งพ่อกับแม่ได้แต่ปลอบใจเท่านั้น พอเห็นแบบนั้นเธอก็ร้องเรียกพ่อแม่ แต่ทั้งสองกลับบอกว่าไม่รู้จักเธอ เธอจึงบอกว่าเธอคือยาเอจิ แต่ยังไม่ทันได้ขยับไปไหนเธอก็หมดสติไปก่อน ยอนเฮตื่นขึ้นมาอีกครั้งและพบว่าตัวเองถูกจับมัดห้อยหัวอยู่บนเพดาน และตรงหน้าของเธอในตอนนี้ คือจีฮุนที่แต่งหน้าทำผมเหมือนกับมิริ และถ่ายรูปเพื่ออัปเดตลงโซเชียล จากนั้นก็หันมาหาเธอพร้อมกับบอกว่า จะทำให้เธอเห็นสิ่งที่เขาเป็นทั้งหมด ว่าแล้วก็ถอดเสื้อคลุมอาบน้ำออก ก่อนจะเห็นว่าบนตัวของเขามีดวงตา ปากและจมูกอยู่เต็มไปหมด ซึ่งเขาได้เล่าว่าทุกคนที่หายตัวไปอยู่บนตัวของเขา โดยเขาได้ใช้เนื้อเยื่อทั้งหมดของคนพวกนั้นสร้างตัวเองขึ้นมา และสำหรับมิริที่เธอถามหาว่าอยู่ที่ไหน ว่าแล้วก็หยิบมีดผ่าตัดออกมา แล้วจ่อไปที่ดวงตาของเธอ ซึ่งหลังจากนั้นภาพที่เธอมองเห็นก็ได้กลายเป็นสีแดงก่อนที่จะมืดไป ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอ่านหนังสืออยู่ในร้านขายหนังสือ เพียงไม่นานคิมก็เข้าไปเอ่ยทัก เพื่อชวนเธอเข้าร่วมสังกัดดาราของเขา ซึ่งเขาก็ได้รับไว้ พร้อมกับบอกว่าขอคิดดูก่อน เขาจึงขอถ่ายรูปเธอมาเพื่อส่งให้กับประธานบริษัทดู จากนั้นเขาก็เดินออกจากร้านขายหนังสือ พร้อมกับขอให้ประธานพอใจ เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะหากินลำบากมากขึ้นแล้ว อีกด้านจีฮุนได้รับข้อความจากคิม เป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่ง เขาซูมดูปากของเธอใกล้ๆ จนตกหลุมรักมันเข้า เขาจึงเปิดหน้าขาของตัวเองออก และพูดกับดวงตาของยอนเฮและจมูกของมิริว่า เขากำลังจะพาปากที่เหมาะสมมาให้ เพื่อที่จะทำให้ใบหน้านี้สมบูรณ์แบบที่สุด นั่นเพราะเขารักพวกมันมาก และแล้วอนิเมะเรื่อง Beauty Water ก็จบลงอย่างสมบูรณ์ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะ ลูน่าแอบนึกถึงซีรีส์เกาหลีหลายเรื่องที่เคยดู ไม่ว่าจะเป็น Born of Beauty True Beauty กังนัม Beauty แต่ละเรื่องสะท้อนปัญหาค่านิยมเรื่องความสวยความงามจนทำให้เกิดการบูลลี่กันอย่างรุนแรง เรียกได้ว่าถ้าไม่ต้องการพึ่งพาศัลยกรรมก็ต้องไปเกิดใหม่กันเลย แม้ซีรีส์ที่พูดถึงข้างต้นจะพูดถึงประเด็นหนักๆเรื่องการบูลลี่ เพราะมีรูปร่างหน้าตาไม่สวย แต่ก็ยังเบากว่าอนิเมะเรื่อง Beauty Water เยอะเลยค่ะ ความสวยงามคือการลงทุน แอบสงสารพ่อแม่ของยาเอจิเลยค่ะ เพื่อลูกแล้วพวกเขาทำได้ทุกอย่าง เงินก็ทุ่มให้ เนื้อหนังของตัวเองก็สละให้ เพื่อแลกกับชีวิตของลูกสาว แต่ตอนที่เหวอสุดคือ จีฮุนเขาเป็นตัวประหลาดอะไรกันแน่ และน้องสาวของเขาเป็นใครกันล่ะ หรือว่าน้องสาวของเขาก็เคยเป็นเหยื่อของการบูลลี่ทางสังคมแบบนี้เหมือนกัน เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงานได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดติดตามพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปที่ทางทีมงานจะคัดสรรเป็นอย่างดีมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันต่อไปนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนได้ฟังกันนะครับ ว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอยสองของเรานะครับ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับ แบบ สามสิบห้า บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะได้มีค่ากาแฟ ที่จะได้มีแรงโดฟ และก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกัน ยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง